สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับอ่าเป็นเรื่องจนได้ครับเพื่อนๆอยู่ดีไม่ว่าดี <laughs> โอ้โหตายแล้ว จากนางงามนะครับระดับโลกจะกลายเป็นนางงามอนาถานะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
จากเวทีที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเกือบจะกลายเป็นเวทีที่สร้างชื่อเสีย <laughs> ไอ้งามไส้เพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็แหมคิดผิดชีวิตเปลี่ยนครับเพื่อนๆเลือกประเทศผิดตายเลยแอดมึนก็เตือนแล้วเตือนอีกนะครับว่าแหมไอ้ชาวกาวเนี่ยมันเมากาวนะ <laughs> มันไม่ได้มาสนใจ อะไรกับโลกใบนี้หรอกนะครับขอให้มันนะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้โหมันก็ไปโฆษณาโฆษณาเป่าประกาศไปทั่วโลกแล้วก็หาเรื่องเคมเขาไปเรื่อยเคสนี้ก็ไม่แตกต่างกันหรอกครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเขามีมาตรฐานนะครับในการจัดงงจัดงานระดับโลกและกองประกวดผู้จัดงานนะครับจะไปคาดจะไปหวังอะไรกับไอ้เหม็นครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าขนาดกาวที่มันดมนะครับแหมยังไม่มีมาตรฐานเลย <laughs> หมดอายุ มันยังเอามาดมเลยนะครับไม่แปลกใจเลยนะครับกรณีการจัดประกวดนางงามเนี่ยมันจะเอาเก้าอี้พลาสติกแล้วก็เอาเอ่อถั่วต้มพลพดหรือเปล่าวะ <laughs> มาให้ ทานนะครับลองท้องตายเลยมาเธอกันละมึงคราวนี้โชคดีและบุญหัวแค่ไหนแล้วนะครับที่มันไม่เอาเอ๋งหันมาให้ทานนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้พี่แอดมึนพี่แอดมึนอะไรวะไอ้เป๋อไอ้ป่องอะไรอะเอ๋งหันเคยได้ยินแต่หมูหัน <laughs> โอ้ ก็ไอ้ชาวกาวมันไม่มีหมูหันนะครับมันเลยเอาเอ๋งมาหันแทนหมูนะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องมึงอย่าเพิ่งมาขัดอะไรกูตอนนี้กูกำลังลื่นเลย <laughs> ไอ้งามไส้ ขนาดมาตรฐานเอ๋งหันมันอะยังไม่มีคุณภาพเลยเพราะอะไรครับเพื่อนเอาก็มันเอาเอ๋งบ้ามาหันนะ <laughs> ตายแล้วหนักเลยกูคราวนี้นะครับแล้วก็แปลกๆนะครับไอ้บ้านเราเมืองเรานี่ก็แปลกประหลาดครับเพื่อนๆโลกใบนี้มีตั้งหลายร้อยประเทศนะครับโอ้โหพื้นที่ในการจัดงานได้เนี่ยเป็นล้านล้านตารางไมล์นะครับโอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้เลือกที่ไหนไม่เลือกไปเลือกประเทศชาวกาวนะครับตายเลยนะ <laughs> จากนางงามที่เขาคัดมาอย่างดีนะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะครับจะมากลายเป็นนางอนาถนางหน้าอนาถานาสงสารเนาะ <laughs> มาเจอไอ้เหม็น ต้องบอกก่อนนะครับว่า location ของประเทศชาวกาวเนี่ยไม่เหมาะกับการประกวดมิสแกรนด์นะครับเหมาะกับการประกวดมิสกาวมากกว่าเพราะอะไรเลยครับ <laughs> ก็มึงเล่น ดมกาวกันเกือบทั้งประเทศโอ้ตายแล้วนะครับหนักเลยกูคราวนี้ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้อน <laughs> เช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจิกกัดนะครับไอ้แอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ โอ้น้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่หนึ่งผู้จัดจากประเทศไทยควรให้เกียรติกัมพูชา
เฮ้ยมึงอะ ไม่น่าให้เกียรติหรอกน่ารังเกียจมากกว่าเพราะอะไรครับเพื่อนๆก็มึงคิดได้ยังไงมึงเอาเก้าอี้พลาสติกเลยมาให้นางงามระดับประเทศจากทั่วทุกมุมโลกนั่ง <laughs> โอ้โหตายแล้ว ไม่ได้มีมาตรฐานในการเตรียมการการจัดงานใดๆเลยนะครับขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมึงยังไม่ใส่ใจเลยนะครับแม้ไม่แปลกใจหรอกครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอาก็ขนาดกาวมันยังไม่ได้ดูวันหมดอายุเลยมันเอาอะไรมาดมๆมันก็บอกว่าใช้ได้นะครับก็เหมือนอาหารการกินเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหตายแล้ว เขาต้องคัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่ออะไรครับเพื่อนๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกองประกวดจากประเทศเรานะครับเพื่อความเป็นหน้าเป็นตาของประเทศมันเองนั่นแหละ <laughs> โอ้เขาจะได้รู้ทั่วทุกมุมโลกว่าเออแม้ไอ้ชาวกาวเนี่ยถึงมันจะดมเป็นเปียกเน่ากาวบูดแต่กรณีการจัดงานระดับโลกนี้นะครับโอ้โหมันยังให้ความสำคัญแต่นี่กลับไม่ใช่นะครับโอ้โหมีปัญหาตั้งแต่แรกเริ่มจัดงานตายเลยมาเธอกันเลยมือข่าวนี้ทีมประกวดจากประเทศไทยอุตส่าห์สร้างมาตรฐานสร้างชื่อสร้างเสียงไว้อย่างดีมันจะมาชิบหายมอดมวยมรณาก็เพราะไปคบไปจัดงานผิดที่ผิดทางเลยครับ <laughs> โอ้ น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สองคนไทยคบไม่ได้ชอบดูถูกชาวเขมร
โอ้ยปัญญาอ่อน
มึงช่วยวางถุงกาวลงก่อนนะไอ้เหม็น
ไอ้งามไส้
ไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันต้องโทษตัวคุณพี่มึงมึงเองนะครับแล้วก็ทีมงานผู้จัดงานที่ไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะครับไองานแบบนี้เป็นงานระดับโลกเป็นหน้าเป็นตานะครับใครทำดีคนนั้นก็ได้กับตัวเองนะครับแหมทีมกองประกวดเขาก็ต้องรักษาหน้ารักษาตานะครับของเจ้าของผู้จัดงานเขานะครับมึงเป็นแค่คนชอบดมกาวเฉยๆมึงจะมาสนใจอะไร <laughs> ไอ้งามไส้เจ้าของผู้จัดงานประกวดแต่ละครั้งเนี่ยเขาทุ่มเงินทุ่มทองนะครับในการจัดการประกวดเนี่ยแทบจะหมดเนื้อแทบจะหมดตัวเขาเพื่อนแต่ไอ้ชาวกาวแม่ตายแล้วนะครับกะลักไก่นะครับเพื่อนกะลงทุนแบบระดับงานนักเรียนประถมนะครับแต่อยากจะมีชื่อเสียงระดับโลก
ไอ้ โอ้บันเทิงกันละมึงข่าวนี้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่สามเราไม่ควรคบหากับประเทศไทยตั้งแต่แรก
คำเนี้ย ต้องเป็นคำพูดของพวกกูไม่ใช่คำพูดของพวกมึงไอ้ชาวกาว <laughs> หนักเลยกูข่าวนี้
เพราะพวกมันเนี่ยมีแต่จะได้นะครับมีแต่พวกเรานี่แหละครับที่จะต้องเสียเปรียบก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเราเนี่ยจะต้องเสียเปรียบไอ้ประเทศเล็กๆน้อยๆที่ชอบแต่จ้องจะเอาเปรียบเรานะครับกรณีจัดงานนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็มีส่วนในการได้ชื่อได้เสียงกรณีเป็นเจ้าภาพร่วมครับเพื่อนๆพอเกิดปัญหามันก็โยนนะครับแหมโทษความผิดได้กับเราเฉยเลย <laughs> ไม่คิดจะโทษตัวเองนะครับสาเหตุหลักที่เราเสียเปรียบไอ้ชาวกาวเนี่ยโทษใครไม่ได้ครับต้องโทษนักการเมืองของเราเองนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับอ้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงงแรงงานหรือสิทธิประโยชน์ต่างๆนี่แหละครับไอ้ผู้แทนของเรานี่แหละครับชอบไปให้อภิสิทธิ์พวกเขาเอาเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปผ่านนโยบายไปผ่านกฎหมายในสภานะครับไอ้พรรคการเมืองหนึ่งก็ฝ่ายพม่าอีกพรรคการเมืองหนึ่งก็ฝ่ายเขมรนะครับโดยอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนล้างสมองคนไทยให้เข้าใจว่าประชาธิปไตยจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องได้เปรียบนะครับเราต้องได้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะประเทศไทยไม่ใช่เราเสียเปรียบประเทศเพื่อนบ้านหมดเลย <laughs>
โอ้ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่สี่เราไม่ควรยืมจมูกใครหายใจเราควรจัดงานประกวดที่เป็นในแบบของเราเอง
ไอ้งามไส้
กูแนะนำมึงเลยนะครับว่ามิดกาวเนี่ยน่าจัดที่สุดเพราะอะไรล่ะครับเอ้ามึงก็คัดไปเลยไอ้นางงามจากทั่วโลกคนไหนที่ชอบดมกาวเนี่ยเอามาจัดอยู่ที่ประเทศมึงแหละไอ้เหม็น
กูว่าบันเทิงละมึงคราวนี้
บางทีประเทศมึงอาจจะได้ลงกินเนสบุ๊กระดับโลกก็ได้นะครับ
ไอ้งามไส้
และรางวัลไม่ต้องไปหาอะไรให้มันยุ่งยากเพราะมึงไม่ค่อยมีเงินไม่มีทองอยู่แล้วมึงก็เอาเองบ้านี่นะครับ
โอ้ตายแล้ว
เป็นรางวัลนะครับในการเออได้รับประทานกันฟรีตลอดทั้งปีนะครับส่วนมงกุฎเพชรเนี่ยนะครับมันแพงนะครับมึงก็เออไปเรียนแบบไปมองดูว่าเอ๊ะไอ้เพชรตาแมวก็ทำยังไงนะครับแหมราคามันสูงมึงก็เอาเพชรตาเอ๋งก็ได้นะครับ
งามไส้
นั่นแหละเอามาแปะไว้หน้ามงกุฎมีที่เดียวในโลกไม่มีใครกล้าเลียนแบบหรอกนะครับ
โอ้โหตายแล้วหนักเลยกูข่าวนี่ <laughs> กูจะรั่วกับว่า อี พี นี้นะโอ้ตายแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะครับขอตัวลาไปก่อน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง